You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Max Million Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองสุ่มตัวใหม่นะครับ เป็นตัว Worst Generation นะครับ หรือว่ายุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวอูรูทนะครับ นักบวชปีศาจนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สามร้อยสิบห้า เพชรนะ เดี๋ยวเราเรามาไล่ สี่ step นี้ก่อนเลยนะครับ ดูว่าเราจะได้สักตัวไหมนะครับ เรามาดู rate drop กันก่อนนะครับ ก็ rate drop อูรูทนะครับ ก็นี่นะครับตัว new นะครับ Foreign Monk Pirate นะครับ กัปตันนะครับ Mad Monk นะครับ นักบวชปีศาจนะครับ อูรูทก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ก็การันตี สี่ ดาวนะครับ step ที่ สอง step ที่ สาม แล้วก็ step ที่ สี่ นี่การันตี New Character นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ว่าจะได้ไหม ไปกันเลยครับผมอันแรกก็ใช้เพชร สามสิบ เพชรนะครับ ธงดำมาเลยนะครับ อุซอฟครับ โซโล อุซอฟครับ ฮัตจัง ฮัตจัง โจรภูเขา แฟรงกี้ ชังคูซันจิ ดิจังโก้ ชอปเปอร์ โทนี่ โทนี่ ชอปเปอร์ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ สามสิบ เพชรแรก step ที่หนึ่ง ไม่ได้ตัว สี่ ดาวหลุดมาเลยนะครับผม เรามาลองดู step ที่สองนะครับ ก็การันตี สี่ ดาว หนึ่ง ตัวนะครับ มาดูว่าเราจะได้ เผื่อจะฟลุกได้อูรูทตั้งแต่ต้นๆนะ ใช้ สี่สิบ เพชรนะครับ ไปครับ ลองไปดู มาแล้วธงทอง แต่ก็การันตีอยู่แล้วนะว่าธงทอง ตัวแรกมาเลยครับ โอ้โห คาเวนดิสนะครับ ก็เป็นตัว Beautiful Pirate นะครับผม เป็นหนึ่งในพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางนะครับ ก็ยังดีนะครับ <laughs> ได้คาเวนดิสมา จะมีเพิ่มมาอีกสักตัวไหมแฟรงกี้ครับ มาครับธงทอง ตัวเลย ชอปเปอร์นะครับ ร่าง Happy Holiday นะครับผม ก็ได้สี่ดาวมาสองตัวนะครับ step ที่สอง ก็ยังดีนะครับ ยังดีกว่าได้ตัวเดียวนะ ก็จะมีคาเวนดิสนะครับ แล้วก็ตัวชอปเปอร์นะครับ ร่าง Happy Holiday นะครับ คาเวนดิส ต่อครับ ต่อไปก็ step ที่สามนะครับ ก็การันตีสี่ดาวเหมือนกันนะครับหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้แน่ๆ แต่จะมีแถมไหมเดี๋ยวเรามาดูครับ ใช้ห้าสิบเพชรครับ อูรูทรออูรูทครับ ธงทองมาแล้ว ธงทองก็เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าถ้าสุ่มรอบนี้เนี่ย ก็จะมีสี่ดาวแน่นอนนะครับ แต่ไม่การันตีนะครับว่ากี่ตัวเราต้องมาลุ้นกันดูเองมาหน่อย อูรูทอูรูทอูรูทไม่ออกเลยนะ อ้าวมาแล้ว ตัวเลย นั่นไงครับ ไม่ต้องถึง step สุดท้ายครับ ได้แล้วนะครับ นักบวชปีศาจอูรูทนะครับ สายโล่สีแดงตัวที่เราต้องการนะครับ แจ่มเลยแจ่มโอเค อันนี้ยังไม่ได้เปิด step ที่สี่เลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้ที่ step ที่สามนะครับ หนึ่งตัว นี่นะครับ new ตัวละครใหม่ เออ ก็เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับ ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด แล้วเรามาเปิด step ที่สี่ครับ step สุดท้าย ห้าสิบ เพชรกันดู ว่าการันตี new character เนี่ยจะได้อูรูทเพิ่มอีกกี่ตัวครับ ธงดำครับอืม เจอแต่มนุษย์เงือกนะ โจรภูเขา มอร์แกน บลู มิสเวนเดย์ ซันจิ ธงทองไม่มีเลยนะ มาแล้วครับ อืม มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ก็ step นี้การันตีนะครับ ก็จะคูณสองร้อยนะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยนะ ก็ไม่มีตัวอะไรเลยนะ นอกจากตัวที่มันการันตีให้นะครับผม ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็สี่ step นะครับ สี่ step เราก็ได้มาสองตัวนะครับผม ตัวซูเปอร์โนวานะครับ นักบวชปีศาจอูรูท เดี๋ยวเราลองมาดูตัวละครกัน นี่นะครับ ก็ได้มานะครับสี่ step นะครับ เลเวลเจ็ดสิบนะครับผม เป็นไงครับสี่ step ของเราวันนี้ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาทำรีวิว skill ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ใครชอบในการสุ่มนะครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามไว้เดี๋ยวมีตัวละครใหม่ๆมาเนี่ยเรามาสุ่มให้ดูกันบ่อยๆนะครับก็ภารกิจสำเร็จนะครับวันนี้ ได้ตัวที่หวังก็มันการันตีนะว่าจะออกแต่ก็ได้มาถึงสองตัวนะครับสี่ step โอเคครับสวัสดีครับ